สวัสดีค่ะ นี่ร้านต้นไม้บ้านญาดานะคะ มีต้นไม้ทุกชนิดทั้งไม้ดอกไม้ประดับสามารถที่จะสั่งได้อะค่ะว่าต้องการแบบไหนของที่ไม่มีในร้านก็สั่งได้ค่ะ ก็ในร้านก็จะมีต้นไม้ทุกชนิดอะค่ะไม้ดอกไม้ประดับไม้ ตกแต่งทั่วไป อยู่ในร้านนะคะก็มีอุปกรณ์จัดสวนกระถางดินแล้วก็ปุ๋ย มีทุกอย่างยาฆ่าหญ้าอะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะสั่งได้เลย ถ้าอย่างบางอย่างที่ในร้านเราไม่มีก็คือสามารถที่จะสั่งได้อะค่ะ ร้านบ้านญาดานี้ตั้งอยู่ที่ตลาดนัมเบอร์วันราม2อยู่ในโซนต้นไม้สัตว์เลี้ยงที่เขามีตลาดคลองถมอะค่ะก็ ที่อยู่ก็จะเป็นของที่อยู่นัมเบอร์วัน6880ถึง886ที่ตลาดนัมเบอร์วัน เบอร์โทร 0814869050 ค่ะ สำหรับท่านที่สนใจต้นไม้นะคะบ้านญาดาติดต่อได้ค่ะตามเบอร์โทรที่บอกไปเราสามารถให้รายละเอียดได้สามารถโทรปรึกษาได้ว่าต้นไม้ต้นนี้ มีปัญหาอะไรทำยังไงหรือถ้าจะสั่งแล้วก็สามารถส่งได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคนรักต้นไม้เชิญปรึกษาได้ที่บ้านญาดาค่ะ